ทุกคน ตี 2:24 นาทีจ้า เกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้ เล่นกันสนุกสนานเลย โครงการเปลี่ยนบ้านให้เป็นสวนสนุก ช่วงเวลา เริ่มต้นวันใหม่ของวันนะคะ เพราะว่าบรรดาเหมียวเหมียวนอนอิ่มแล้ว ส่วนแม่ละจ๊ะ เจ็บคอขอบตาดำ โอ้ย หาวไม่รู้กี่หาว ได้แต่ถามว่าเมื่อไหร่จะนอน ตอนเย็นก็อุตส่าห์ไลฟ์สดแล้วก็พาเด็กๆเล่นแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงเย็นเป็นเวลานอนของเด็กๆ ซึ่งพยายามกระตุ้นแล้วแต่เด็กๆก็ไม่ยอมตื่นมาเล่นให้ อุตส่าห์ว่าจะตัดกำลังไปตั้งแต่ตอนหัวค่ำจะได้นอนยาว เพื่อที่กลางคืนแม่จะได้นอนมั่ง แต่ปรากฏว่าไม่มีผลใดๆเลย ตี 2คาบของเล่นมาให้เล่น ณ ตอนนี้ผ่านไปจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ถามว่าเล่นเสร็จหรือยัง ยังจ้า คึกได้อีก เอาเข้าไป ขอบตาดำวนไปสิจ๊ะ แม่แมว แม่คนแต่ทำไมตาดำตาช้ำยิ่งกว่าแม่แพนด้าอีก ชีวิตฉันตั้งแต่เลี้ยงแมวมา ไม่เคยรู้จักคำว่านอนหลับเต็มตา นอนหลับเต็มอิ่มอีกเลย